Hello everyone, this is me K or AKA muaykaeww โอเคค่ะทุกคนล้อเล่นนะคะ นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ หมวยแก้วเองทุกคน มากันแบบเปิดตัวแบบอินเตอร์เวอร์ก็คือวันนี้นะ เรามากันในธีมของการแต่งหมวย go inter ด้วยความที่ว่าตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย คือขอออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้มีเชื้อจีนใด ๆ แต่ว่าด้วยความที่ไม่รู้ว่าเพราะเราตาชั้นเดียวหรืออะไรนะ ก็คือทุกคนรอบตัวก็จะเข้าใจผิดมาตลอดว่าเราอะเป็นคนจีนเราแบบเป็นอาหมวย จนมันซึมซับว่าหรือเราเป็นแบบอาหมวยวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน ทีนี้เราก็เลยอยากจะทำความเข้าใจคนที่เขาแบบมีตาสองชั้นบ้างอะไรบ้างว่าเขาแต่งหน้ากันยังไง เวลาเขามีตาสองชั้นเขาเจอ pain point อะไรแบบที่คนตาชั้นเดียวแบบเราเจอไหมอะไรอย่างงี้ มันก็เลยเชื่อมเกี่ยวไปยังกับการที่ว่าพอตาสองชั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจว่าเราก็ลองแต่งหน้าสายฝอไปเลยดีกว่า เราไม่เคยเลยชีวิตเนี้ยไม่เคยมีความคิดนี้เลยอะไรเงี้ย ก็เลยอยากลองไปเลยนะคะ ก็เราจะมาดูกันว่าลุคนี้ที่ได้มาเนี่ยฝอไม่ฝอยังไงเนี่ยแต่งกันยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ step แรกเหมือนเดิม go เราจะใช้รองพื้นศรีจันทร์ตัวนี้นะคะ ที่จะให้ความปกปิดที่มากกว่าตัวอื่นที่เรามีอยู่นะคะ เพราะว่าเราต้องการเน้นการปกปิดนิดนึง เราเพิ่งไปถอยคอนซีลเลอร์มา มันจะเป็นของยี่ห้อ MTI นะคะ ยี่ห้อนี้ มันจะเป็นยี่ห้อที่เหมือนกับว่าเป็นสถาบันสอนแต่งหน้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ๆก็คือจากความรู้ที่เรามี product เขาดี เราเคยใช้อยู่เมื่อก่อน เราจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เป็นแบบเนื้อ base เนื้อครีมนะคะ ปกปิดบริเวณที่เราต้องการจะทำการซ่อนเร้นรอยสิวหายไป คือมันจะเป็น base ที่มีหลายสีหลายโทนให้เลือกมาก มีทั้งแบบ base สีเขียวสีแดงไว้ปิดรอยสิวรอยดำรอยแดง อันนี้อยู่ที่เราเลือกเลย แต่ทีนี้ก็จะใช้2อัน อันนึงมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น bronzer นะคะ อันนี้เบอร์ N7 นะ สีน้ำตาล แล้วก็อันนี้จะเป็นไฮไลท์เบอร์ W1 นะคะ เราจะทำการ contour หน้าหนักๆวันนี้ เพราะว่าฝอเนี่ยเขาจะแบบโป้งกรอบหน้ามา เราจะใช้นิ้วมือของเรานะคะในการป้ายสีแต้มไปที่หน้าของเราบริเวณที่เราต้องการให้มันมีเงา V shape นะคะ งานจมูกด้วยเด้อ แต่ว่าอันนี้ระวังนิดนึง เนื่องจากว่ามันต้องเล็กๆนิดนึงเนาะ แล้วนิ้วเราใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะแบบปัวได้นะคะ ต้องระวังค่ะ หัวเหม่งหัวล้านเนี่ยลงได้นะทุกคน แต่เราไม่เป็นเด้อ ออกตัวออกตัว กลัวโดนแซวเราจะใช้เป็นตัวฟองน้ำที่มันเป็นแบบว่าสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มันก็ง่ายเหมือนกัน แล้วก็เร็วดีนะคะ แล้วก็จะเกลี่ยมัน blend มันนะคะ ให้มัน ไม่ปัวเกิน ให้มันดูเป็นธรรมชาติ จมูกนี่กลัวสุดแล้วอะแบบใช้นิ้วก็ได้เนาะ นิ้วก้อยมันเล็ก เกลี่ยให้มันเป็นสัน ขึ้นไปถึงคิ้วเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงๆว่า เอ๊ะ ดั้งมาจากไหน มันไม่แบบ connect กันนะคะ ทีนี้พอเรา bronze เสร็จปุ๊บ สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือไฮไลท์นะคะ พอมันมีบริเวณที่มืดแล้ว มันก็จะต้องมีบริเวณที่มันสว่างด้วย มันก็คือบริเวณที่แสงตกกระทบก่อน เช่น เหม่งของเรา หรือดั้งสวยๆของเรานะคะ เราก็จะมาทำการ ลงไฮไลท์กัน ลงบริเวณนี้นะ หน้าแก้มของเรา อันนี้ลงถึงใต้ตาเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าใต้ตาของเราเนี่ยมันยังดำอยู่ อันนี้มันจะเป็นตัวไฮไลท์ที่สามารถใช้แบบว่าผสมผสานกับคอนซีลเลอร์ให้มัน bright ขึ้นได้นะคะ เราก็ลงใต้ตาไปด้วยเลย สันจมูกแม่ สันจมูกหนึ่ง กระจับ คาง แต่งมาครึ่งทางก็คือค้นพบว่ามันสว่างเกินไป อันนี้เห็นชัดขึ้นนะคะ คืออย่างที่บอกว่าเราอยากจะมีตาสองชั้น เพราะฉะนั้นเราก็หาเรื่องใส่ตัวค่ะ โดยการที่ เราไปซื้อสติกเกอร์ติดตาสองชั้นมา โดยที่เราไม่เคยติดมาก่อน
ไม่เคยติดมาก่อน
ในชีวิตแล้วเราก็ติดไม่เป็น
ติดไม่เป็น
ด้วยนะทุกคน เฮ้ย มันมีไม้อะไรมาให้ด้วยอะ คืออะไร งานเข้าแล้วค่ะทุกคน งานเข้า ไม่เป็นไรทุกคน กล่องหนึ่งมี120คู่นะคะ ถ้าพังก็ลองไป120ครั้ง ตาสองชั้นข้างหนึ่งมาแล้ว แต่คือมันก็สองชั้นไม่ชัดอะงงมาก ไม่มีอะไรมาทำลายตาชั้นเดียวของเราได้จริงๆ ยอม มันต้องยังไง ต้องแบบทำตาอย่างงี้ป่ะ มันถึงจะอยู่สองชั้น <laughs> ใครก็ได้บอกที อยากโทรหาเพื่อนว่าตอนนี้ เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มันแบบ Master of กาวสองชั้น ติดขนตาต่างๆ ตอนนี้ก็ได้ตาสองชั้นมาสองข้างแล้วนะคะ ไม่หมวยอีกต่อไป <laughs> ตาหวานแล้ว โอ้ยกว่าจะติดได้ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อ ไม่หรอกมันเป็นครั้งแรกนะและเราไม่ได้ฝึกซ้อมมาก่อนนะ มันก็จะเร็วประมาณนี้ โอเค แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่รู้ว่าดูแบบเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูตัวเองก่อน ก็ไม่ มันก็ดูธรรมชาติดีนะ แต่คือเราก็ไม่ชินอะ เราจะมาทำการลง eye primer นะคะ วันนี้เราจะใช้ของ MTI eye primer เนี่ยมันเป็นการลง เหมือนกับว่าเป็นรองพื้นของเปลือกตานะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือจริงๆมันลงได้ทั่วหน้านะ ใช้สำหรับลงก่อนแต่งหน้าก็ได้ แล้วก็สำหรับเปลือกตาก็ได้ แต่ที่วันนี้เราเลือกลงสำหรับเปลือกตาก็เพราะว่ามันจะช่วยให้ eye shadow ที่เราทา สีติดทนนะคะ แล้วก็สีชัดเจนขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้สำหรับผิวหน้าเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของการแบบเบลอรูขุมขนอะไรอย่างนี้ทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้น เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ เราจะเลือกเป็นสีเขียวเข้มๆนะ เขียวแบบ เขียวเข้มๆอ่ะ ไม่รู้จะใช้เขียวเรียกว่าอะไร ไม่อยากยกจานดาวเทียมแล้วนะ <laughs> ยกก็ได้อะ รอบหนึ่ง เราจะเลือกใช้สี เขียวนี้ เข้มๆไปเลย ลงด้วยนะคะ ขอบตาล่าง ลงมาถึงหัวตาเลยนะ เต็มๆตาเลย สีน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะ โดยเราจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน แอะเห็นไหม โอ้ สิ่งนี้เกิดขึ้นทุกคลิปไม่ได้แม่ คือการสร้างเบ้าตาเนี่ย ก็คือฝรั่งเนี่ยนะคะ เขาจะตาลึกเวลาแต่งเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขามีเบ้าตา แต่ของอย่างเราเนี่ย คือเราไม่มีอะไรเลย มี แบบโล้นมากนะคะ เราก็เลยจะต้องสร้างมันขึ้นมาโดยใช้สี ในการสร้างมิติให้กับมันนะคะ ลงบริเวณขอบสีเขียว ตอนนี้มันแบบมีความแบ่ง layer ชัดเจนเนาะ เริ่มจากเกลี่ยสีเขียวก่อนนะคะ ที่มันเป็นสีอ่อนกว่า ค่อยๆเกลี่ยไป จากนั้นก็ไล่ไปน้ำตาลที่เราฟาดไปเมื่อกี้ นะ blend ระหว่างเขียวและน้ำตาล และ blend ระหว่างน้ำตาลกับ กรอบนอกของมันนะคะ ให้มันดูฟุ้งเป็นธรรมชาติ เมื่อกี้นะคะ เราก็มีการลงสีน้ำตาลบริเวณขอบตาล่างด้วย แต่ว่าไม่ให้ทับสีเขียว ให้มันอยู่ด้านล่างสีเขียว แล้วก็ลิงก์ไปถึงน้ำตาลที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทุกอย่างดูเข้าที่เข้าทาง เราจะลง glitter บริเวณสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ blend สิ่งนี้นะคะ เราสามารถเลือกใช้สีน้ำตาลที่มันแบบว่า มีความเป็นธรรมชาติมากกว่านี้น้ำตาลออกเนื้อๆหน่อยนะคะ เพื่อนำมา blend ให้สีน้ำตาลขอบตรงเนี้ยมันดูกลืนกับผิวเรามากขึ้น อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้กิ๊ก
ว่า
ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นกับกรีดอายไลเนอร์นี่อะไรต้องมาก่อนวะ
เออเออ <laughs> กูไม่รู้กูเป็นคนไม่กรีดอายไลเนอร์อ่ะ
กูไม่รู้กูเป็นคนไม่กรีดอายไลเนอร์อะ
ตายแล้วเพื่อน
กูว่าต้องติดก่อนป่ะเพื่อมันจะได้เห็นทรงว่าแบบต้องกรีดอายไลเนอร์เป็นทรงแบบไหนอ่ะ
โอเค มีเขาเรียกว่าอะไร มีทฤษฎี โอเคค่ะ เราได้ทำการขอความช่วยเหลือจากกูรูด้านสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ นั่นก็คือเพื่อนสมัยเรียนของเรา เพื่อนรักของเรา กัวเกียก กูกิ๊กนั่นเอง กูกิ๊ก คือจากที่ติดมา2รอบนะคะ รู้สึกว่าด้านขวามันเป็น2ชั้นง่ายกว่าด้านซ้าย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไม เรากรีดอายไลเนอร์เป็นที่เรียบร้อย ก็พยายามให้มันยิ่งใหญ่ชี้ออกมา กว่าปกตินะ แล้วก็ที่สำคัญเราเขียนตาล่างด้วยสีดำเลย จัดเต็มตั้งแต่หัวตาถึงหางตานะคะ แล้วก็วาดให้เต็มที่พยายามให้มันหนาและใหญ่ ติดขนตาปลอมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้ขนตามีความแบบว่ายิ่งใหญ่กว่าครั้งก่อนที่เคยติดตอนคลิป บาร์บี้เนาะ อันนี้จะเป็นขนตาบอกต่อเหมือนกันนะคะ เพราะว่า love ยี่ห้อนี้มาก ส่วนเบอร์นั้นคือเบอร์ J00 อะไรไม่รู้ เพราะว่า เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ มันแบบมันเลือนไปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าหน้าตาของขนตาปลอมของเรามันก็จะเป็นแพรแบบนี้ โอ้โห ลมพัดไม่ได้นะ ตัวลอยเลยนะอย่างเงี้ย ทีนี้เราอะอยากเขียนให้คิ้วมันโก่งมาก แต่มันก็โก่งได้แค่นี้เลย กำลังพยายามคิดว่าถ้าเราเอาคอนซีลเลอร์ทับในบางส่วนแล้ววาดโครงขึ้นมาใหม่ให้มันโก่งขึ้นเนี่ย พอจะเป็นไปได้ไหม เพราะฉะนั้นเรามาลองกันดูเลยว่าจะล่มหรือจะรอดนะคะ แล้วฝรั่งอ่ะเขาจะคิ้วเข้มเลยนะ เปิด reference ก่อน คิ้วเขาจะแบบทึบเลยอ่ะ หางเขาก็จะแหลมๆโก่งๆเลยนะคะ มันก็โก่งขึ้นมาได้อยู่นะ พวกเซรั่มบำรุงขนตานะ ที่มันเป็นใสๆอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการเซตคิ้วให้มันตั้งขึ้น อย่างที่บอกตรงหัวคิ้วเนี่ยมันจะต้องตั้งมาก ให้มันมีความเมสซี่ในตัว เมสซี่นี่ไม่ใช่นักบอลนะคะ เมสซี่ เอ๊ะ <laughs> For you too เหมือนเดิม You Heart Me สี M6 นะคะ Sugar Bell มันจะเป็นสีที่ออก ส้มๆ ส้มๆ นูดๆหน่อยนะคะ ออกทางน้ำตาลนะ ซึ่งมันแบบมีความฝอ เราก็จะใช้มัน พอเราเป็นฝรั่งใช่ไหมทุกคน พอเราเป็นฝรั่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเราต้องมีกระจุบจิบนะคะกำลังมา เทรนด์กำลังมา ขอแต่งบ้างนะคะ เราจะวาดกระโดยการใช้ตัว contour หยิบผิดสีด้วย ใช้ตัว contour สีน้ำตาลเมื่อกี้ของ MTI นะคะ คู่กับแปรงอายไลเนอร์หรืออะไรก็ได้ที่แบบมันหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะมาวาดกระบริเวณตรงนี้นะคะ ให้เหมือนฝรั่ง ซึ่งเป็นการวาดครั้งแรกเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม จิ้มไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเอง จมูกด้วยนะคะ ความเป็นธรรมชาติคือทุกอันมันจะต้องไม่เท่ากันนะทุกคน กระนึกถึงความเป็นจริงเนาะ มันไม่มีใครแบบจุดกระเท่ากันอยู่แล้วอะนะคะ เห็นไหม อยู่ดีๆก็มีกระ เนาะ แบบฝอๆ ลงไปเลย ลงไปเลย วันนี้เราจะเลือกเป็นลิปสีที่มันชมพูแบบว่า จริงๆอยากได้นูดกว่านี้นะ แต่ว่ามันไม่มีก็เลยจะเลือกเป็นสาสีนะคะ เบอร์ 101 จะเป็นชมพูอ่อน แล้วก็ทริคอีกอย่างก็คือวันนี้เราอะอยากฝอใช่ไหม เราก็จะทาลิปให้มันเกินปากจริงออกมาให้ปากมันดูใหญ่ดูเบิร์นขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้แบบ ปากเจอมากทุกคน จือมากแม่ เอาละค่ะทุกคนเสร็จไปแล้วนะคะ กับลุควันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ฝอขึ้นบ้างไหมทุกคน มีการใส่อ c เซสซอรีเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีการใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปเป็นสีเขียวนะคะ มันจะเขียวออกเทาๆ จริงๆ นี่ก็คือแบบ แต่งไปเที่ยวกลางคืนได้เลยนะ พูดจริง แบบ ทองหล่อพร้อม 1 2 3 เฮ้ <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้พอแค่นี้เนาะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บาย